ครับผมตอนนี้ผมก็ได้มา ถึงบริเวณสระหลวงบ้านสันสลีแล้วนะฮะ ที่ผมซูมให้ท่านผู้ชมได้เห็นตะกี้นี่ก็จะเป็น เนี่ย บริเวณสระหลวงแล้วก็ หมู่บ้านงัวหมู่บ้านควายนะฮะซึ่งตอนนี้ จุดที่อยู่แถวสระหลวงก็มีการปรับดินนะถมดินปรับดินเกลี่ยหน้าดินเพื่อที่จะพัฒนา ในโครงการต่างๆต่อไปนะในเรื่องของบ้านงัวบ้านควายก็ มีการ ปรับโครงสร้างแล้วก็มีการเอา ปรับพื้นที่ไว้สำหรับรองรับกลุ่มของหมูเลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ้านสันขวางมาอยู่กับสันสลีด้วยนะ ซึ่งความคืบหน้าก็ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ ทราบกันเป็นระยะระยะครับควายของหมู่สันขวางก็จะเป็น ควายที่เป็นเลี้ยงไว้ประมาณ80กว่าตัวครับที่หน้าสำนักงานเขตห้ามล่า แล้วตอนนี้ การขุดลอกหนองมันก็ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วก็อันพื้นที่ที่จะ คือหมู่สันขวางย้ายมา ทางเพนี่ก็ยังแบบปรับให้เรียบร้อยเตี่ยเพิ่นก็เลยย้ายมาบ่ได้นะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ การ ปรับ พื้นที่ที่จะย้ายงัวมาก็กรมชลเพิ่นก็ กำลังดำเนินการนะฮะ ตอนนี้ผมมาถึง จุดหนึ่งที่มันเคยมีนกเป็ดลงนักๆมีแอ่งน้ำอยู่ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันยังอยู่กันหรือเปล่านะฮะ เพราะตอนนี้มีการเอาดินมา กองทิ้งไว้ทางบนนี่ ผมไม่แน่ใจว่ามันถมโดนแอ่งน้ำที่นกเป็ดอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวลองไปดูครับ รู้สึกว่าแอ่งน้ำยังอยู่นะฮะ แอ่งน้ำที่ผมอู้ถึงนี่คือแอ่งน้ำต้นนี้ มันเคยเป็น ที่อยู่พัก อาศัยของหมูนกเป็ดนะฮะคิดว่า ถ้าบ่อยู่นี่ผมว่ามันน่าจะอพยพไปแล้วนะฮะ เพราะว่านกเป็ดน้ำนี่มันจะเป็น นกอพยพส่วนใหญ่นะ อย่างเป็ดแดงฝูงก้อนหน้านี่ก็ มันก็ยังอยู่ในหนองเขาอยู่นะฮะ แต่ก็เป็นส่วนน้อยละ นี่ก็เป็นกองดินแห่งกองหนึ่งนอกเหนือจากเป็นกอง ใหญ่ที่สุดตีหน้าสำนักงานเขตห้ามล่าที่ผมเริ่ม เดินสำรวจวันนี้นะฮะ ตั้งแต่คลิปแรก อันนี้ก็จะเป็นแหมจุดหนึ่งจะเป็น จุดติดทิ้งดิน จุดใหญ่เลยนะในการขุดลอกหนองเล็งทรายเฟสที่3มี2จุดใหญ่ๆต่ออันครับที่อันจะ นำดินมาทิ้งได้นะฮะ ส่วนฝั่งนู่นก็เป็นการปรับพื้นเกลี่ยหน้าดินของ กลุ่มผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ก็เดี๋ยวสักกำถ้าผมเดินไปถึงปุ้นก็อัปเดตกันว่าเปิ้นมีกิจกรรมเนี่ยอย่างกันพ่องนะครับ ตอนนี้ผมขอมาดูแอ่งน้ำตอนนี้กัน ว่ามันยังมีนกอย่างหลงเหลืออยู่พ่อง แต่ดูจากมุมนี้น่าจะบ่มีอยู่แล้วครับ เบื้องน้ำตรงนี้ โอเค ก็เดี๋ยวจากจุดนี้แล้วผมจะเดินไปบ้านงัวบ้านควายเลย ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเราไปเจอกันที่บ้านงัวบ้านควายครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ